Life Radio. Life is worth caring and sharing.
ค่ะพระอาจารย์ค่ะทราบว่าพระอาจารย์เป็นกลุ่มพระสงฆ์อาสากลุ่มคิลานธรรมนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะ ให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับการทำงานการจัดกิจกรรมของกลุ่มคิลานธรรมด้วยค่ะพระอาจารย์
เจริญพร จริงๆแล้วอาตมาก็เป็นนักศึกษาเข้าไปฝึกงานอยู่ในกลุ่มอาสานี้ แล้วเราก็เรียนกันเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะเอาธรรมะไปช่วยเหลือเยียวยาผู้คนที่ประสบความทุกข์ ไม่เฉพาะคนป่วยที่อยู่บนเตียงนะ แต่ยังรวมถึงคนที่อยู่ข้างๆเตียงผู้ป่วย คือญาติของผู้ป่วย หรือแม้แต่บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ย เราก็พยายามจะเอาธรรมะเอาความสุขไปมอบให้ แต่ว่าความท้าทายของเรื่องนี้ก็คือว่ามันไม่ได้แปลว่าเมื่อคนคนหนึ่งอยากจะช่วยเหลือหรือหยิบยื่นอะไรดีๆให้กับคนอีกคนหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถหยิบยื่นให้กันได้เหมือนกับการเอาขนมหรือเอาดอกไม้ส่งมอบให้กันเนาะ มันก็เลยต้องมีกระบวนการฝึกฝนเรียนรู้ เอากระบวนการทางพุทธศาสนาด้วย เอากระบวนการทางจิตวิทยาด้วย ไปชวนให้ผู้คนที่กำลังมีความทุกข์เนี่ยค่ะ ค่อยๆได้กลับมาเห็นศักยภาพของตัวเองที่จะเยียวยาปัญหาที่จะดำเนินชีวิตต่อไปที่จะประสบกับความสุข แม้ในยามที่พบกับปัญหาหรือความทุกข์ในชีวิต หลักๆเนี่ยที่เราต้องเรียนรู้คือในส่วนของพุทธศาสนาก็ต้องเข้าใจว่า
ค่ะ
ชีวิตที่มันเป็นทุกข์มันทุกข์เพราะอะไร แล้วเรามีแผนที่ในการจัดการกับความทุกข์ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าในการที่จะอธิบายว่าทุกข์เกิดจากอะไร แล้วเราจะจัดการทุกข์ยังไง แต่จิตวิทยามันมาช่วยในเครื่องมือของการที่เราจะไปพาให้คนเนี่ย พ้นจากทุกข์เหมือนกับว่าเราจะเดินออกจากป่าเนี่ย เส้นทางวิธีการที่จะเดินออกจากป่าเนี่ยเราเหมือนมีแผนที่ที่เป็นคำสอนของพระพุทธศาสนา
มีเข็มทิศมีแผนที่ค่ะ
ใช่ แต่เครื่องมือในการที่จะคุยยังไงล่ะ ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วตั้งตาลปัตรเทศแล้วคนเขาจะหายจากทุกข์นะ เราจะคุยยังไง เราจะพาเขาออกจากปัญหาออกจากป่าเนี้ยยังไง อันนี้คือเทคนิคในการให้การปรึกษา แต่ทั้งหมดเนี่ย เราไม่สามารถรอใครคนใดคนหนึ่งไปให้การปรึกษาคนทุกคน ที่มีความทุกข์ ในโรงพยาบาลหรือในประเทศนี้ได้ แต่อาตมาคิดว่าตอนนี้สิ่งที่กลุ่มอาสาคิลานธรรมกำลังพยายามทำคือทำให้ไม่ใช่เฉพาะคนไข้ แต่ขยายไปจนถึงคุณหมอคุณพยาบาล แล้วจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถขยายไปสู่ทุกๆคนที่แม้ยังไม่ป่วย
อืม
แม้ยังไม่ทุกข์
ค่ะ
แต่เราเริ่มฝึกหัดและเรียนรู้ที่จะเดินทางในเส้นทางในป่าเนี้ย ว่าถ้าเมื่อไหร่เราเจอความทุกข์เราจะจัดการกับมันยังไง มันคือการเตรียมความพร้อมอะโยม มันเหมือนการฉีดวัคซีนอะ
ค่ะ
แทนที่เราจะไปรอเชื้อไวรัสแล้วต้องไปรักษาใช่ไหม
อืม
เราก็ฉีดวัคซีน กระบวนการตอนนี้นอกจากการที่จะไปเยียวยาคนที่มีความทุกข์เนี่ย มันคือการที่เรากลับมาคุยกันเหมือนอย่างที่เรากำลังคุยกันวันนี้ในรายการว่า ทำยังไงนะเราจะค้นหาความสุขเจอ
ค่ะ
ทำยังไงนะเราจะเตรียมความพร้อมใจเราว่า ถ้าเมื่อไรก็ตามวันใดก็ตาม มันมีปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิตเราอ่ะ มันมีความเจ็บป่วย มันมีการสูญเสียเกิดขึ้น แล้วเราจะพร้อมรับมือ เราจะพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราได้ยังไง อาตมาเคยไปเยี่ยมผู้ป่วยท่านหนึ่ง จริงๆเป็นญาติผู้ป่วย คือในวอร์ดนั้นเนี่ยผู้ป่วยค่อนข้างอาการหนักกันมากแล้ว ลุกมาคุยไม่ไหวแล้ว ก็นั่งคุยกับญาติผู้ป่วย คุยไปคุยมาสนทนาสารทุกข์สุขดิบ ถึงตอนหนึ่งตอนจะเลิกแล้ว อาตมาก็ชวนว่า เดี๋ยวก่อนเลิกนะ เดี๋ยวเราฟังเสียงระฆังกัน แล้วก็ จะได้แยกย้ายกันไป พอฟังเสียงระฆังเนี่ย คุณป้าคนหนึ่งแกก็บอกว่า เออเนี่ย ที่แกมานั่งเฝ้าสามีอยู่ตั้งหลายเดือนเนี่ย ใจแกทุกข์มากเลยนะ แล้วพอได้ยินเสียงระฆังเนี่ย ใจแกสงบ ใจแกรู้สึกหยุดความคิดได้ชั่วระยะหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างว่าการที่เราทำให้คนที่กำลังทุกข์ใจกำลังตกจมไปกับความคิด เวลาเราทุกข์เนี่ยเรามักจะคิดวนๆอยู่ 2-3 เรื่องที่เรากำลังวุ่นวายใจสมมุติอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็จะวนไปวนมาวนไปวนมา การที่เราได้หยุดคิดสักหน่อยหนึ่ง หยุดความคิด มันทำให้ใจกลับมามีพลัง แต่ว่าเราอย่าไปคิดว่านั่นคือตอนจบ happy ending ของเรื่อง มันแค่จุดเริ่มต้น คือพอใจเราเริ่มมีกำลังเนี่ย สิ่งที่ เราจะช่วยกันได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นพระนะ เราจะเป็นเพื่อนก็ได้
ค่ะ
เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ คุยกับลูก คุยกับเพื่อนร่วมงานที่กำลังมีความทุกข์ คุยกับเพื่อนที่กำลังอกหักเนี่ย ขั้นแรกคือทำยังไงให้ใจเนี่ย จากที่กำลังวุ่นวายสับสนเนี่ย ได้มีโอกาสหยุด ได้พัก ได้มีกำลัง หลังจากนั้นเนี่ย เราจะกลับไปมองปัญหานั้นชัดๆ คนส่วนใหญ่ที่มีความทุกข์เนี่ย
อืม
เรามักจะวิ่งหนีปัญหา เรามักจะวิ่งหนีไปหาเรื่องอื่น
ค่ะ
มาคิดหรือหาความสุขบางอย่าง มากลบเกลื่อนความทุกข์หรือปัญหาที่เราเจออยู่ เราหงุดหงิดกับงานเครียดเหลือเกินทำไม่เสร็จไปกินข้าวดีกว่าไปหาอะไรอร่อยๆแล้วเราก็นึกว่าความอร่อยนั้นนะมันจะมากลบ ปิดบังความทุกข์ของเราไว้ได้แต่ในความจริงความทุกข์ไม่หายไปไหนความเครียดจากงานที่ทำไม่เสร็จความเครียดจากเจ้านายที่ยังคุยกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
มันยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นใจที่ดีขึ้นจะต้องหันกลับมามองปัญหาชัดๆสิ่งที่เราช่วยได้ ถ้าเราเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนของคนที่กำลังมีความทุกข์
ค่ะ
หรือถ้าเราเข้มแข็งตัวเราเองนั่นแหละ ก็จะช่วยตัวเราเองโดยการกลับ มาถาม ตัวเองชัดๆว่าตอนนี้ปัญหามันคืออะไร ต้นเหตุของปัญหาอยู่ตรงไหน คนส่วนใหญ่เวลาเราจะแก้ปัญหาเนี่ย ถ้าเราไม่หนีปัญหานะเรากลับมามองเห็นปัญหาชัดๆเนี่ยเราจะค่อยๆเห็นว่าสาเหตุมันคืออะไร อย่าหลอกตัวเอง สาเหตุน่ะ
ค่ะ
มันจะมีส่วนไหนบางส่วนไหมที่เราแก้ได้ แล้วก็ยอมรับเถอะนะมันจะมีบางส่วนที่เราแก้ไม่ได้ สมมติเราปลูกต้นมะม่วงเนี่ยคุณโยม ต้นมะม่วงเนี่ย มันเจ็บป่วยแล้วมันไม่ค่อยสบายแล้ว เราอยากจะเข้าไปรักษามันเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะแก้ตรงไหนได้นะ
ค่ะ
ส่วนไหนที่เราช่วยได้เราจะต้องให้ยาแบบไหนเราจะต้อง
อืม
ใส่ปุ๋ยยังไงเนี่ย เราทำได้แต่มันจะมีบางส่วนนะที่เราทำไม่ได้
ค่ะ
มันอาจจะเกิดจากพันธุกรรมของต้นไม้มันอาจจะเกิดจากสภาวะอากาศของโลก เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งที่เราจะแก้ปัญหาได้โดย ทุกข์น้อยลงก็คือว่า เราแก้ในส่วนที่เราแก้ได้ ถ้าเราทะเลาะกับเจ้านายเนี่ย เราอย่าหวังไปเปลี่ยนใจเจ้านายเรานะ แต่เราต้องยอมรับว่าเจ้านายเราเป็นคนแบบเนี้ย
อืม
แล้วเราควรจะทำยังไงดีล่ะ ที่จะตอบโจทย์ที่จะแก้ปัญหาที่จะพลิกสถานการณ์ตรงนั้นได้ในขอบเขตที่เราทำได้
ค่ะ
ถ้าเราป่วยเป็นมะเร็ง เราอาจจะรักษาให้มะเร็งมันหายไปจากใจจากกายเราตอนนี้ ไม่ได้หรอกนะ แต่เราจะวางท่าทียังไงทำไมตอนนี้ที่เราทุกข์ คุณลุงคนหนึ่งที่อาตมาไปเยี่ยมเนี่ย แกป่วยหนัก แล้วแกบอกว่าแกอยากเห็นลูกรับปริญญาลูกแกเรียนอยู่ปี2อีกสัก 2ปีกว่าๆก็คงได้รับปริญญาแล้วก็คงจะ
ค่ะ
รู้สึกว่า อุ่นใจถึงฝั่ง ตายตาหลับ แต่คุณหมอบอกว่าโรคมะเร็งที่คุณลุงเป็นเนี่ย
ค่ะ
มันคงจะอยู่ได้อีกไม่กี่เดือนนะลุง
อืม
โยมว่าคุณลุงจะทุกข์ไหมฮะ
ทุกข์ ค่ะ
ทุกข์เนาะ ทำไมทุกข์
แทนที่จะอยู่ต่อได้อีกแต่ก็บางทีอาจจะน้อยลงอีกสั้นลงอีก
ใช่ เพราะในใจคุณลุงอ่ะ คาดหวังว่าขออีกสัก2ปีครึ่งอ่ะ จะได้เห็นลูกรับปริญญาแต่ความจริงอ่ะความจริงมันไม่กี่เดือน ไอ้ช่องว่างระหว่างความจริง กับความคาดหวังในใจเราตรงนั้นน่ะคือทุกข์
อืม
ยิ่งมัน ห่างกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น ถ้าเราอยากจะมี100วันนี้มี10ก็ทุกข์90ถ้าเราอยากให้เขารักเราเขาไม่รักเราเราก็ทุกข์ ถ้าเราอยากให้รถใหม่มันใหม่อยู่ตลอดวันนี้มันบุบ
แต่มันเก่า
มันก็ทุกข์ ใช่ ยิ่งเราไปคาดหวังแล้วมันต่างจากความจริงเท่าไหร่ช่องว่างนั้นน่ะทุกข์ คราวนี้ถ้าสมมุติเราจะแก้ปัญหาเนี่ยโยมว่าเราจะเปลี่ยนความจริงให้มันมาชนความคาดหวัง หรือเราจะปรับความคาดหวังในใจให้ยอมรับความจริง
ปรับความคาดหวังในใจให้ยอมรับความจริงซึ่งมันก็ยากนะคะอาจารย์ใช่ไหมคะ
ปรับความคาดหวังให้มาตรงกับความจริงให้คุณลุงยอมลดว่าโอ้ยลุงหวัง2 ปีครึ่งเป็นไปไม่ได้หรอก เอาสัก3 เดือนก็พอ คิดว่า
ค่ะ
ก็ไม่ง่ายเนาะโยมเนาะ
ยากเนาะอาจารย์ค่ะ
ยากทีเดียวแต่ถามว่าถ้าจะเปลี่ยนความจริงให้ชนกับความคาดหวังอ้าวคุณลุงถ้างั้นอยู่ให้ได้2
ค่ะ
ปีครึ่งแล้วค่อยตายอย่างเงี้ยโยมว่า ไอ้นี่ไม่ใช่ยากไอ้นี่เรียกว่าเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ใช่
ใช่ อาตมาเล่าอีกนิดนึงให้จบตรงนี้ก็คือว่าสุดท้ายพออาตมาได้คุยกับคุณลุงท่านเนี่ยถามคุณลุงว่าที่คุณลุงอยากเห็นลูก
ค่ะ ค่ะ
รับปริญญาเนี่ยความหมายจริงๆมันคืออะไรอ่ะจริงๆอาตมาเชื่อว่าใบปริญญามันไม่ได้ อะไรนักหนากับใจคุณลุงใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ค่ะ
คุณลุงบอกว่า
ค่ะ
ก็จะได้รู้สึกว่าเขาดูแลตัวเองได้อ่ะ แล้วเราก็ ส่งเขาถึงฝั่งต่อไปเขาก็คงจะดูแลชีวิตตัวเขาได้
อืม
อาตมาก็เลยชวนคุณลุงว่าคุณลุงแล้วตอนนี้ที่ลุงป่วยอยู่เนี่ยลูกเขาดูแลคุณลุงยังไงบ้างอ่ะ เขายังเรียนอยู่ไหมเขาทำอะไร พอคุณลุงได้กลับมาทบทวนชัดๆลองมองดูลูกชายคุณลุง เต็มเต็มตาโดยไม่ถูกความกลัว หรือความกังวลปิดบังไว้เนี่ย คุณลุงก็เห็นว่าลูกชายตอนนี้ซึ่งเขายังเรียนไม่จบเนี่ย เขาขยันนะ เขาดูแลตัวเองนะเขามาเยี่ยมคุณลุงนะ
อืม
เขาตั้งใจเรียนเขามีอนาคตนะ สุดท้ายคุณลุงก็พบว่าสิ่งที่คุณลุงเฝ้ารอเนี่ยมันไม่ต้องรอใบปริญญาอีก2 ปีครึ่งก็ได้
อืม
เพราะความมั่นใจความดูแลตัวเองได้ มันปรากฏอยู่ตรงนี้แล้ว มันปรากฏอยู่ในตัวลูกชายคุณลุงณวันนี้แล้ว
ค่ะ อืม
คุณโยมเห็นไหมว่าความคาดหวัง2 ปีครึ่งมันค่อยๆละลายไป พอความคาดหวังมันหายไป มันกลับมาอยู่กับความจริง
ความทุกข์มันก็น้อยลง
เจริญพร เพราะฉะนั้นอาตมาให้กำลังใจทุกท่านที่กำลังมีความทุกข์อยู่ตอนนี้ ขั้นแรกคือแค่เราไม่หนีทุกข์แล้วลองกลับมามองมันชัดๆน่ะ
ค่ะค่ะ
เราจะค่อยๆเห็น ต้นสายปลายเหตุ ชัดๆแล้วค่อยๆคลี่ค่อยๆแก้
Life Radio. Life is worth caring and sharing.